สวัสดีครับเรื่องราวในตะวันออกกลางที่เป็นความขัดแย้งหลักก็คือระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะครับหลายคนก็คงแปลกใจว่าทั้งอิสราเอลและก็อิหร่านเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่ติดกันแล้วทะเลาะกันเรื่องอะไรล่ะครับเพื่อให้เข้าใจเนี่ยเรามองแบบเป็นกลางนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรียนรู้ทำความเข้าใจเพราะเราเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแค่อยากให้เข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นในมุมมองของอิสราเอลพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นอารยธรรมของเขาเป็นบ้านของเขาแล้วครับแล้วก็ถูกใช้กำลังเข้ายึดครองขับไล่ออกจากพื้นที่โดยชาวอาหรับแล้วอาหรับก็เข้ายึดครองวันหนึ่งคนยิวกลับมาพื้นที่เดิมแล้วตั้งเป็นประเทศอิสราเอลโดยการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานะครับในมุมมองของชาวอาหรับอิสราเอลมาแย่งพื้นที่ของอาหรับซึ่งก็รับไม่ได้อารมณ์เหมือนพม่ามาตีกรุงศรีแล้วเข้าครองแล้วครับพอเราไปกู้กรุงศรีคืนพม่าไม่พอใจว่าเราเนี่ยไปแย่งของพม่าแต่ว่าความแตกต่างของอิสราเอลคือความขัดแย้งเนี่ยไม่ได้อยู่เฉพาะคู่กรณีอย่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เท่านั้นนะครับบรรดาชาติอาหรับทั้งหลายเนี่ยเข้าช่วยปาเลสไตน์จนเกิดเป็นสงครามหกวันขึ้นมานะครับสุดท้ายแล้วอิสราเอลชนะจน ยู เอ็น เนี่ยเข้ามาไกล่เกลี่ยกับอิสราเอลเหลือพื้นที่ให้ชาวปาเลสไตน์ได้อยู่บ้างนะครับก็คือฉนวนกาซาส่วนปาเลสไตน์บางส่วนหนีไปอยู่จอร์แดนประเทศจอร์แดนก็รับไม่ไหวแล้วครับผลักดันออกมาจนปาเลสไตน์มาอยู่รวมกันระหว่างชายแดนก็คือเขตเวสต์แบงค์นะครับ ในสงครามหกวันนะครับชาติอาหรับแพ้แบบยับเยินจนอียิปต์ซาอุจอร์แดนไม่เป็นภัยกับอิสราเอลต่อไปนะครับต่อมาซีเรียพยายามเอาคืนให้แต่ก็แพ้กับอิสราเอลไปอีกมีอยู่ประเทศหนึ่งที่ไม่เคยแพ้กับอิสราเอลก็คืออิหร่านนะครับและอิหร่านหมายมั่นปั้นมือจะเอาคืนอิสราเอลให้ได้แต่ว่าด้วยระยะทางห่างไกลกันอิหร่านจึงแทรกซึมเข้ามาทางอิรักซีเรียแล้วก็เลบานอนนะครับอันนี้อ้อมไปทางเหนือด้วยการสนับสนุนกองกำลังต่างๆถามว่าทำไมอิหร่านไม่เข้าซาอุจะอ้อมทำไมล่ะครับเพราะว่าอิหร่านกับซาอุนี่เข้ากันไม่ได้อาจจะมีคำถามว่าอิหร่านจะมาเดือดร้อนอะไรกับอิสราเอลอาจเป็นเพราะเกียรติของอาหรับก็ได้นะครับนั่นทำให้อิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยเป็นคู่ปรับกันทั้งที่อิหร่านก็ไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรงของอิสราเอลนะครับอิหร่านเดินเกมสนับสนุนกองกำลังในซีเรียเวสต์แบงก์เลบานอนนั่นทำให้เราได้ยินข่าวอิสราเอลปฏิบัติการในซีเรียนี่บ่อยๆนะครับซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ในซีเรียการโจมตีของอิสราเอลในซีเรียเป็นการโจมตีกลุ่มกองกำลังตามแนวชายแดนของอิสราเอลเท่านั้นนะครับนั่นเป็นเหตุให้รัสเซียเนี่ยซึ่งสนับสนุนซีเรียอยู่ไฟเขียวให้เพราะอิสราเอลไม่ได้เข้าไปยุ่งกับซีเรียในส่วนที่รัสเซียดูแลอยู่นะครับแม้ว่าจะอยู่ในประเทศซีเรียเหมือนกันแต่ว่าคนละเหตุการณ์คนละเรื่องกันนะครับล่าสุดมีการโจมตีอิสราเอลด้วยขีปนาวุธอิสราเอลมีการตอบโต้แล้วครับบริเวณที่ราบสูงโกรันซึ่งอยู่ระหว่างซีเรียกับอิสราเอล สำนักข่าวของรัฐบาลซีเรียรายงานว่าระบบป้องกันทางอากาศของซีเรียเสียหายไปหลายระบบทหารซีเรียเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บหลายสิบคนด้วยนะครับการโจมตีของอิสราเอลเป้าหมายคือกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านซึ่งซีเรียทำตามคำสั่งของอิหร่านนะครับในการใช้ซีเรียเนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการเครื่องบินรบของอิสราเอลโจมตีเป้าหมายแปดจุดนะครับซึ่งก็เป็นคลังอาวุธของอิหร่านในซีเรียรวมถึงระบบป้องกันทางอากาศด้วยนะครับและก็สถานที่ลับทางทหารซึ่งอยู่ใกล้กับสนามบินในกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียนะครับการโจมตีของอิสราเอลได้รับการเปิดทางจากสหรัฐอเมริกาอันนี้น่าจะรวมถึงรัสเซียด้วยนะครับและการปฏิบัติการเป็นไปได้ด้วยดีและคาดว่าการโจมตีของอิสราเอลจะหนักขึ้นในซีเรียนะครับเพื่อป้องกันกองกำลังที่จะเข้าโจมตีอิสราเอลกลายเป็นว่าซีเรียนี่เป็นสมรภูมิเจอหลายศึกหลายกลุ่มหลายเรื่องนะครับตอนนี้ไปรวมอยู่ในซีเรียทั้งหมดจริงๆแล้วซีเรียก็น่าเห็นใจนะครับซึ่งซีเรียไม่มีทางเลือกมากนักเพราะเป็นเส้นทางผ่านที่จะมาถึงอิสราเอลส่วนอิหร่านอยู่ไกลนะครับก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไรนอกจากการคว่ำบาตรทางการค้าเท่านั้นนะครับและคนที่ได้รับผลคือประชาชนของอิหร่านไม่ใช่ผู้นำของอิหร่านนะครับแนวทางของอิหร่านก็เดินหน้าต่อไปรับศึกหนักก็ซีเรียนี่แหละครับ ด้วยกำลังทางอากาศของอิสราเอลเหนือกว่าเยอะนะครับแต่ก็ไม่ง่ายที่จะกวาดล้างให้หมดไปนะครับเพราะกองกำลังที่อิหร่านสนับสนุนนั้นมีขนาดเล็กกระจายกันอยู่และการโจมตีอิสราเอลแต่ละครั้งเป็นการโจมตีขนาดเล็กประปรายเท่านั้นนะครับการที่จะรวมชาติอาหรับทั้งหมดเนี่ยมาจัดการกับอิสราเอลเหมือนครั้งก่อนก็ไม่ง่ายเพราะทำมาแล้วไม่สำเร็จนะครับอย่างซาอุ ยู เอ อี กาตาร์ คูเวต จอร์แดนก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปรบกับอิสราเอลนะครับทำให้ตัวตั้งตัวตีเหลือเพียงอิหร่านเท่านั้นอันนี้ก็น่าสนใจว่าถ้าเปิดศึกใหญ่ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านจริงๆเนี่ยอิสราเอลมีสหรัฐอเมริกาที่แน่นอนนะครับส่วนอิหร่านพันธมิตรอย่างรัสเซียกับจีนจะยังเหนียวแน่นอยู่ไหมอย่างมากก็แค่ส่งอาวุธให้นะครับถ้าจะให้เข้าร่วมก็คงยากเพราะมันไม่ใช่เรื่องก็คงต้องยืดเยื้อต่อไปนะครับส่วนซีเรียทำอะไรไม่ได้คงพูดได้แค่ว่าส่งมาให้ฉันฉันรับไว้เองนะครับ